สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสามนอยในงวดของวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวสำหรับสูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะ พี่ๆก่อนไปรับชมน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่มาติดตามแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกเม้นต์แล้วก็ทุกไลค์ด้วยนะคะ เมื่อวานนะคะสำหรับหวยฮานอยนะคะ เมื่อวานนี้ ฮานอยนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้หลุดนะคะ พี่ๆต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ฮานอยไม่มาเนาะแล้วก็ลาวนะคะลาวเมื่อวานนี้ให้เด่นที่สองกับหนึ่ง สองก็ไม่มานะคะ พี่ๆมาหนึ่งแทนเนาะเสียดายนะคะ จับตัววิ่งลูดผิดนะคะสำหรับลาวพัฒนาเนาะ ของฮานอยวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมน้องแอดก็ ฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขนะคะได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะของวันนี้เนาะ วันนี้ขอให้ทุกท่านปังๆนะคะ เป็นวันหยุดของหลายๆท่านนะคะ บางท่านก็หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะไม่ได้ทำงานนะคะ ขอวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้รับทรัพย์กันเนาะ อากาศก็ร้อนๆนะคะพี่ๆเนาะ วันนี้นะคะฮานอยน้องแอดได้เด่นที่สอง สองและก็สามนะคะพี่ๆสองกับสามนะคะ ส่วนท่านใดจะวิ่งรูดในวันนี้น้องแอดให้เน้นไปที่สาม ฮานอยวันนี้เน้นสามนะคะเม็ดเดียว ก็ตามได้ทั้งสามรอบเลยนะคะท่านใดไม่ชอบสูตรนี้ รอนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายน้องแอดจะลงให้อีกทีนะคะ เป็นชุดสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวนะคะ หางเดียวเนาะ ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ วันนี้ขอให้สามเดินนะคะ ขอให้สามเดินนะคะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะ สามเก้านะคะ ในตารางในตารางก็จะมี มีสาม มีหก มีสอง แล้วก็มี ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้านะคะ เด่นในตารางเด่นที่สามกับสอง จับคู่จับวินได้นะคะ พี่ๆเนาะชอบตัวไหนก็ลองจับคู่กันดูได้นะคะ สูตรนี้เน้นไปที่ สามสอง สามเก้า สามแปด สามเก้า สามแปดนะคะ สามสองทำไมน้องเอสเขียนสองรอบเนาะขออภัยนะคะพี่ๆเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต เขียนเป็นสามสามนะคะพี่ๆน้องเอสขออภัยด้วยนะคะ สามสามนะคะ ชุดนี้นะคะที่น้องเอสชอบนะคะอีกชุดหนึ่ง วันนี้ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามนะคะโชคดีนะคะขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะพี่ๆเนาะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะถ้าชื่นชอบแนวทางนะคะ ก็อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะขอให้ทุกท่านปังๆรวยๆนะคะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันในโค้งสุดท้ายนะคะพี่ๆเนาะเป็นตัวคัดอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ร่ำรวยทุกท่านสวัสดีค่ะ